สหพันธ์มวยกัมพูชาโพสต์ตอบโต้บัวขาวบัญชาเมฆหลังถูกทวงเงินจากการชกเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วทิ้งประโยคเด็ดไม่ใช่หน้าที่ นายธีรวัฒน์ยิ้วยิ้มผู้จัดการส่วนตัวของบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยไทยขวัญใจมหาชนออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าผู้จัดรายการ World Fight Tournament ยังคงค้างจ่ายเงินค่าจ้างและค่าใช้จ่ายอื่นๆนอกเหนือจากค่าตัว 2.2 ล้านบาทของบัวขาวจากการแข่งขันเมื่อช่วงกลางปีที่แล้วจนเกิดกระแสดราม่าถูกชาวเน็ตไทยถล่ม ล่าสุดศรีจันทนรองประธานสหพันธ์มวยกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ 4 ข้อสำหรับ World Fight Tournament ทาง World Fight ได้เสนอให้สหพันธ์มวยเขมรร่วมมือโดยจัดประชุมแบ่งงานกันโดยสหพันธ์มวยเขมรรับผิดชอบงานด้านเทคนิคได้แก่ ประการแรกมีหน้าที่ยื่นขอต่อกระทรวงศึกษาธิการเยาวชนและกีฬาเพื่อจัดการแข่งขันประการที่ 2 มีหน้าที่เตรียมนักชกกัมพูชาเพื่อแข่งขันกับนักชกกัมพูชาและต่างประเทศในส่วนนักชกต่างชาติบริษัทเป็นผู้จัดหาประการที่ 3 สหพันธ์มวยเขมรรับผิดชอบงานด้านเทคนิคในการแข่งขันประการที่ 4 สหพันธ์มวยเขมรมีหน้าที่ดูแลงานธุรการจัดเจ้าหน้าที่เทคนิค และผู้ตัดสินส่วน World Fight จะรับผิดชอบเรื่องระเบียบการจดหมายการแข่งขันการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์สถานที่อุปกรณ์รวมถึงการเชิญนักชกต่างประเทศและค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็น World Fight จัดโดยคุณแอนโทนีในฐานะตัวแทนของบริษัทสหพันธ์มวยเขมรไม่มีสิทธิ์ในการบริหารเงินและค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่วนการที่เพจบัวขาวได้ออกมาโพสต์ทางโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับหนี้สินกว่า 2.2 ล้านบาทบัวขาวควรหารือกับแอนโทนีซึ่งเป็นตัวแทนของบริษัทรวมถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสัญญาอีกทั้งสหพันธ์มวยเขมรไม่มีหน้าที่ต้องตอบโต้บัวขาวเรื่องหนี้กว่า 2.2 ล้านบาท เนื่องจากสหพันธ์มวยเขมรไม่ได้เป็นคู่สัญญากับบัวขาวโปรดทราบทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยทั้งนี้บัวขาวบัญชาเมฆถูกเชิญให้ไปร่วมชกไฟพิเศษในศึก World Fight Tournament ณ สนามกีฬาแห่งชาติมอนดกเตโชกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาซึ่งเอาชนะคะแนนดิมิซีวารัตและนักชกจากเบลารุสเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2565